โอม ชานติ พร วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง ขอให้ตระหนักรู้ว่า ขณะนี้ มือของบาปดาดา มือของสีหมัด มือของความร่วมมือของพระเจ้าผู้เป็นสัจจะ สัตกูรู ผู้นำเราไปสู่สภาพที่สูงส่ง ทรงอำนาจเช่นท่าน กำลังวางอยู่บนศีรษะของเรา มั่นคงอยู่ในสภาพที่ละเอียดอ่อน เพื่อรับพรของท่าน พร ขอให้ลูกไปถึงจุดหมายปลายทางของลูก ขณะที่โบยบินในความสุขของการบรรลุผลทั้งหมด และกลายเป็นตัวของการจดจำระลึกถึง จงนำรายการของการบรรลุผลทั้งหมด ที่ลูกได้รับมาแล้ว จากตอนเริ่มต้นของชีวิตปรามินของลูก จนกระทั่งขณะนี้มาไว้ในการตระหนักรู้ของลูก ในสาระก็จะกล่าวได้ว่า ไม่มีสิ่งใดขาดไปในชีวิตปรามิน และการบรรลุผลทั้งหมดเหล่านี้ไม่สูญสลาย เก็บการบรรลุผลเหล่านี้ให้ปรากฏไว้ ในการตระหนักรู้ของลูก นั่นคือ กลายเป็นตัวของการจดจำระลึกถึง และแล้วลูกจะโบยบิน ในความสุข และไปถึงจุดหมายปลายทางของลูกอย่างง่ายดาย จะไม่มีความปั่นป่วนใดนำลูกลงมา เพราะลูกจะเต็มไปด้วยความสุขของการบรรลุผล และไม่ไหวหวั่นสั่นคลอน คติพจน์ เพื่อที่จะอยู่ในการตระหนักรู้ของรูปจุด จงกลายเป็นมหาสมุทรของความรู้ คุณธรรม และการสร้างสมคุณธรรม วงเล็บดานาโอม ชานติ วันนี้บาบามีเป้าหมาย ที่ลูกจะบรรลุเป้าหมาย ไปถึงจุดหมายปลายทางของลูกด้วยสภาพที่โบยบิน ด้วยความสุข จากการบรรลุผลทั้งหมด และกลายเป็นตัวของการจดจำระลึกถึง เราโฟกัสกับคำว่าบรรลุผลทั้งหมด จะทำให้เรามีความสุข มีสภาพที่โบยบิน และสภาพนี้ เราจะกลายเป็นตัวของการจดจำระลึกถึง บรรลุผลของอะไร เรามีเป้าหมายที่จะหลุดพ้น จากบาป และความไม่บริสุทธิ์ทั้งหมด กลับสู่สภาพดั้งเดิม ที่บริสุทธิ์ทัดเทียมกับพระเจ้า การบรรลุผลของสิ่งนั้น ไม่ได้ทำได้ในทันที แต่การที่เราจะบรรลุทั้งหมด ต้องเริ่มปลดทีละหนึ่งวินาที นั่นหมายความว่า แต่ละขณะของเรา เราต้องตระหนักรู้อย่างชัดเจนว่า ทุกย่างก้าวของเราอยู่ในจุดไหน เพราะการบรรลุผลที่บาบาพูดถึง คือผลของความรู้ บาบามาให้ความรู้กับเรา เพื่อให้เราเข้าใจตนเอง เมื่อเราเข้าใจตนเองหมายถึง เราต้องรู้ว่าสภาพดั้งเดิม ที่บริสุทธิ์สูงส่งที่สุด เป็นเช่นไร และขณะนี้ ฉันยืนอยู่ในจุดไหน และนี่เอง เราถึงมีความสุข เพราะถ้าเราไม่รู้ เราอยู่กับความมืด เราไม่มีความเข้าใจ เราจะไม่สามารถจัดการ กับข้อบกพร่องทั้งหมดของเราได้ ที่มันไม่ได้มาทีเดียว มันจะเข้ามาในแต่ละขณะ อย่าลืม ว่าละครที่เราต้องเจอในแต่ละขณะคือผลจากบัญชีบาป แต่ถ้าเราไม่มีแสงของปัญญา พลังของความเข้าใจในความรู้อย่างถูกต้อง และพลังของความรักของพระเจ้า ที่โอบกอดเราไว้ เราจะไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็เคลื่อนไปในหนทางของบรามิน แล้วก็เข้าใจว่า นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ฉันตามหา ทุกอย่างนั้นงดงาม มัทุบันนั้นงดงาม คำสอนบาบานั้นงดงาม ศูนย์ของฉันนั้นงดงาม วิธีการของพระเจ้าตามสีหมัดนั้นงดงาม แต่ความงดงามเหล่านั้น แค่รู้สึกดีที่ได้เข้ามาสู่การพึ่งพิง แต่เราไม่ได้ชื่นชมรู้ค่าตนเองเลย เพราะเราไม่เห็น เราไม่ได้กลายเป็น เราไม่ได้เอาความรู้มาใช้เพื่อทำให้ชีวิตของเรางดงาม เราไม่ได้เคารพตนเอง แล้วนี่เองการบรรลุผล จึงไม่ได้เกิดขึ้น และเมื่อเรา เฝ้าที่จะไต่ตรองความรู้ทำความเข้าใจ ไม่ใช่แค่เห็นความงดงาม แต่เราจะเห็นกิเลส บาป ความไม่บริสุทธิ์ จากพลังอำนาจของความรู้และความบริสุทธิ์ของเรา เราจะตระหนักถึงข้อบกพร่องทั้งหลายได้ มาจากฐานของการจดจำพ่อด้วยความเข้าใจ แล้วนี่เอง ยิ่งเราเข้าใจพ่อ เป็นเช่นพ่อ หลอมรวมกับพ่อ อยู่กับสภาวะของท่าน เราก็จะเห็นตนเองอย่างชัดเจน ถึงสภาพที่แตกต่างไปที่ไม่ใช่พ่อ ที่ไม่ใช่ตัวเราที่เป็นเหมือนบาบา และมันจะมีพลังอย่างมาก เมื่อเราเห็น เราเข้าใจ เราก็มีวิธีการของพระเจ้ารอเราอยู่แล้ว พร้อมเปลี่ยน พร้อมจบและเริ่มต้นใหม่ พร้อมสะสางบัญชีกรรมเก่า และเริ่มสะสมบัญชีบุญ พร้อมจบสันสกาของ หกสิบสาม ชาติเกิด เพื่อปลุกเรียกสันสกาของ ยี่สิบเอ็ด ชาติเกิด เราจะไม่มีความสุขได้อย่างไรคะ เพราะยิ่งเห็นข้อบกพร่อง เห็นความอ่อนแอ เห็นกิเลส นั่นคือแสดงถึงพลังอำนาจของสัจจะ ที่มันเพิ่มทวี ขยายตัว ขยายศักยภาพมากขึ้น เราจะไม่มีความสุขได้อย่างไร เพราะ เรามีเป้าอยู่แล้วที่จะเห็นเขา เห็นเพื่อจบ เห็นเพื่อจาก สะสาง เพื่อสะสม เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีเป้าของปัญญาเช่นนี้ ไม่ว่าสถานการณ์ใดเข้ามา แทนการไหวหวั่น สั่นคลอน สถานการณ์เหล่านั้นกลับเป็นครูที่ดีที่สุดที่สอนเรา เราจะไม่กล่าวคำว่าขอบคุณหรือ เราจะรู้สึก เข้าใจ ยอมรับทุกสิ่งได้ พอใจ เป็นสุข กับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะนี่ คือลิฟต์ของเรา ที่จะส่งเราไปสู่การไต่เต้าพัฒนา นำเราไปสู่ที่สูงกว่า เพิ่มศักยภาพของงานรับใช้ที่บริสุทธิ์ ที่ฉันจะสามารถกลายเป็นเครื่องมือของพระเจ้า ในงานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัดของท่าน และเมื่อเราเข้าใจ เราเข้าใจความรู้อย่างถูกต้อง ฝึกฝนนำไปใช้ เพื่อที่จะกลายเป็นเช่นพ่ออย่างแท้จริง ในการจดจำลึกถึงบาบา เราจะไม่ใช่แค่จดจำจุด ที่เป็นรูปของจุด แต่เราตระหนักรู้ถึงสภาวะของรูปจุดนั้น ว่าคือสภาวะเช่นไร เพราะเราไม่ใช่แค่รู้ แต่เรากลายเป็นมหาสมุทรของความรู้ อยู่กับสภาวะนั้น และนี่เอง เราจึงรู้วิธี ที่จะมีการกระทำทุกการกระทำ เพื่อสร้างสมบัญชีบุญ เพื่อที่จะให้คุณประโยชน์อย่างไม่มีขีดจำกัด เริ่มต้นจากตนและคนอื่นก็จะได้รับโดยอัตโนมัติ และนี่คือกระบวนการสร้าง สร้างชีวิตใหม่ ที่บาบามาให้กับเรา ที่เราจะต้องตระหนักรู้ ถึงผลที่เราได้รับในแต่ละขณะ เราจะเห็นอย่างชัดเจน ก่อน ก่อนที่จะมาเป็นบรามิน กับเมื่อเรากลายเป็นบรามินที่แท้จริง ที่เราเข้าใจความรู้ และอยู่ในจุดที่ถูกต้องแล้ว เป็นเช่นไร มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งหมดนั้น กลายเป็นชีวิตของเราอย่างเป็นธรรมชาติ ค่อยๆเปลี่ยนเราจากความมืด เพิ่มองศาของความสว่างมากขึ้น ทีละน้อย และเราก็จะมีประสบการณ์ของความสุข ความพอใจ อยู่ท่ามกลางสถานการณ์ทั้งหลาย แต่เราหยิบทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต ที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดกับวิถีชีวิตที่สูงส่งของเรา และนี่คือเส้นทางของปัญญา ถ้าเป็นเช่นนี้ รับประกันได้ว่า ยุคทอง ยุคแห่งความพอใจ ยุคที่เราใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต อยู่ในมือของเราแล้ว และนี่คือเป้าหมายของเรา ที่เราจะต้องนำเป้าหมายนั้นมาอยู่ในแต่ละขณะของเรา ในแต่ละวินาทีของเรา ที่เราเฝ้าที่จะอยู่ในความสมบูรณ์ อยู่ในมหาสมุทร อยู่ในความบริสุทธิ์ ปัญญา พลัง สำนึกรู้ที่บริสุทธิ์ และนั่นก็คือ อยู่ในความนิ่ง ว่าง ทั้งหมดรวมอยู่ในนั้น ที่เราจะเคลื่อนไป ด้วยการสร้างสมบัญชีบุญ สร้างสมคุณธรรม เมื่อสภาพนี้เกิดขึ้นในปัจจุบัน อนาคตก็เป็นไปตามนั้น เพราะอนาคตสร้างจากปัจจุบัน ขอบคุณบาบา ขอบคุณบาบาที่แสนหวาน บาบาที่น่ารัก บาบาของฉัน โอม ชานติ